บทที่ สี่ร้อยสามสิบ ไม่มีการเริ่มต้น ไม่มีที่สิ้นสุด สิ้นสุดยุคฤดูใบไม้ร่วงของจักรพรรดิ ยุคเซียนกูก็มาถึง นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อง่ายๆ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การสิ้นสุดของยุคและการเริ่มต้นของยุคใหม่ เวลาสามารถรักษาบาดแผลและความเจ็บปวดทั้งหมดได้ ความเจ็บปวดที่ดินแดนแปลกใหม่นำมาสู่ดินแดนอมตะของดินแดนอมตะนั้นค่อยๆจางหายไปยกเว้นทหารที่ยังคงปกป้องชายแดนอยู่ ชาวพื้นเมืองจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในแดนสวรรค์ลืมการคุกคามของดินแดนต่างประเทศ มีเพียงอาณาจักรนางฟ้าเช่นผานหวางเท่านั้นที่มีอยู่ และเขายังไม่ลืมการมีอยู่ของดินแดนต่างแดน และเขาไม่เคยกล้าที่จะหย่อนยาน เพราะพวกเขารู้ว่าดินแดนที่แปลกใหม่และดินแดนแห่งนางฟ้าไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ตราบใดที่อีกฝ่ายรวบรวมและงอกใหม่ หลังจากการฟื้นฟูเสร็จสิ้นก็ถึงเวลาที่จะกลับมาโจมตีดินแดนนางฟ้า ในเวลานั้นหากดินแดนอมตะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของภูมิภาคแปลกใหม่ได้ ภูมิภาคอมตะอันกว้างใหญ่นี้อาจถูกแบนโดยไอออนไรเดอร์ของภูมิภาคแปลกใหม่ภูมิภาคอมตะทั้งหมดจะสูญหายไปในความมืดมิด สถานการณ์นี้เป็นสิ่งที่แพนแวงเลี่ยนแวงและคนอื่นๆไม่อยากเห็นเลย ยุคเซียนกูที่เงียบสงบหลายปีผ่านไปอย่างช้าๆและขิ้นมูจากการรอคอยของยุคสมัยในที่สุดก็พบร่องรอยของวุกกี้และเยฟานในเวลาอันยาวนานนี้ ในที่สุดฉันก็พบคุณ เมื่อมองดูวัยรุ่นสองคนที่โง่เขลาตรงหน้าเขา ฉินมู่ก็รู้สึกได้ถึงอารมณ์บางอย่าง ในเวลานี้พวกเขาไม่ใช่อดีตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดับเบิลยู ชีและเย่ไทแอนดี้อีกต่อไป ความทรงจำดั้งเดิมถูกบล็อกด้วยฝุ่น หลายปีและแม่น้ำสายยาวปิดกั้น คิงมูประมาณการว่าเว้นแต่เขาจะสามารถทำลายการปิดล้อมของจักรพรรดิที่น่าอับอายและนำทั้งสองกลับไปสู่ยุคของอ้อยได้ หรือทั้งสองสามารถบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรของจักรพรรดินางฟ้าได้ ก็เป็นไปได้ที่จะจดจำทุกสิ่งในอดีต ไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจไม่มีวันหวังที่จะปลุกความทรงจำของชีวิตก่อนหน้านี้ให้ตื่นขึ้น ตั้งแต่วันนี้เจ้าทั้งสองเป็นลูกศิษย์ของเรา การเติบโตของเจ้าการเป็นครูจะไม่รบกวนและเทพจะไม่ให้สมบัติหรือแบบฝึกหัดใดๆแก่เจ้า สิ่งที่เทพประทานให้คุณได้นั้นเป็นเพียงการตรัสรู้ในเทพนิยายเรื่องยาวเท่านั้น คิงมูกล่าวอย่างไม่แยแสจากนั้นสะบัดนิ้วของเขาและลำแสงสองเส้นก็โผล่ออกมาจากปลายนิ้วของเขา พุ่งเข้าสู่คิ้วของ ดับเบิลยู ที และเย่แฟน ความรู้สึกเหล่านี้เป็นของอดีตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดับเบิลยู ที และเย่ไทแอนดี้แต่ตอนนี้คิงมูมอบพวกเขาให้กับพวกเขาอีกครั้ง โดยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาในการก้าวไปข้างหน้า หลังจากยอมรับความรู้สึกแห่งความทรงจำที่คิงมูส่งต่อแล้วทั้งคู่ก็คุกเข่าลงและเริ่มดูดซับความรู้สึกนั้น สวรรค์และโลกไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด เฉพาะเมื่อความหมายที่แท้จริงขององค์การตรัสรู้ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดเท่านั้นที่เราจะได้เห็นเส้นทางที่แท้จริง อูซีพึมพำกับตัวเองมีปัญญาแอวบขึ้นมาในดวงตาของเขา และดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นยืนดวงตาของเขาแน่วแน่และพูดกับตัวเองว่า ฉันเพิ่งเห็นความหมายที่แท้จริงของหอวูชี่ ดังนั้นในชีวิตนี้ฉันต้องการที่จะเข้าใจความหมายของอูซี และในที่สุดการรวมกันของอูซีและอูซี และความสำเร็จของความสับสนวุ่นวาย คือเวลาที่ฉันจะพิสูจน์หนทาง ชีวิตนี้ชื่อของฉันไม่มีที่สิ้นสุด อัญประกาศคู่ ในอีกด้านหนึ่งเย่ฟานนั่งขัดสมาธิด้วยสีหน้าเคร่งขรึม และพึมพำอยู่ในปากของเขา การกลับชาติมาเกิดมีความศรัทธาและไม่มีความเชื่อ ในชีวิตของฉันฉันจะต้องทะลุความหมายที่แท้จริงขององค์การกลับชาติมาเกิดนี้ ฉันไม่อ่านอดีตฉันไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ฉันเคารพเพียงผู้อยู่ยงคงกระพันในโลก ดวงตาทั้งสองข้างมั่นคงและดูเหมือนจะเลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว เอาละไปไปที่แดนสวรรค์อันยาวไกลแห่งนี้ และรอคอยวันที่คุณจะกลายเป็นราชาแห่งนางฟ้าโดยเร็วที่สุด ฉินมู่โบกมือ หลังจากบอกลาคิงมูอดีตไม่มีจุดเริ่มต้นและปัจจุบันไม่มีที่สิ้นสุดเย่ฟานผู้สาบานว่าจะทำลายความหมายที่แท้จริงของสังสารวัฏกับโลกนี้ กระโจนเข้าสู่แดนสวรรค์อันยาวนาน เริ่มท่องไปเติบโตและเขียนตำนานของเขาเอง หลังจากที่อูเฟยและเย่ฟานจากไป การแสดงของเด็กน้อยอีกคนก็ดึงดูดความสนใจของฉินมู่ นั่นคือหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรในอดีต ฉินมู่ก็ถูกค้นพบอย่างแข็งขัน และเขาถูกสาวกที่มีชื่อพาไปเป็นคนขายเนื้อ หลังจากได้รับการยอมรับให้เป็นลูกศิษย์ของคิงมูและได้รับบทจักรพรรดิเสมือนจักรพรรดิ ความแข็งแกร่งและสถานะของคนขายเนื้อก็ก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด สิ่งที่ทำให้คิงมูรู้สึกซาบซึ้งมากขึ้นก็คือคนขายเนื้อเข้มงวดกับตัวเองมากและเป็นเพียงอาณาจักรนางฟ้าที่แท้จริงเท่านั้นที่เริ่มลับคมตัวเองในทะเลแห่งอาณาจักรทั้งหมด ว่านเจียไห่ชายผู้แข็งแกร่งซึ่งไม่ใช่อาณาจักรราชานางฟ้า ไม่สามารถผ่านไปได้คนขายเนื้อลับคมตัวเองในหวันเจียไห่ด้วยร่างของนางฟ้าที่แท้จริง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลึกลงไปแต่มันก็น่าทึ่งเพียงพอและมีความเสี่ยงที่จะล้มลงเมื่อใดก็ได้ แน่นอนว่าความเสี่ยงและโอกาสอยู่ร่วมกัน การบดที่โหดร้ายเช่นนี้ทำให้ความแข็งแกร่งและขอบเขตของพ่อค้าเนื้อพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาอาจถูกเรียกว่าเป็นจุดสุดยอดของแดนสวรรค์ที่แท้จริง บวกกับการผ่านของจักรพรรดิเสมือนจักรพรรดิที่มอบให้โดยคิงมูรวมกับการฝึกที่โหดร้ายเช่นนี้ และในที่สุดเมื่อต้นยุคเซียนกูก็เปิดนางฟ้าที่แท้จริงได้สำเร็จ อาณาจักรมีกลายเป็นอีกอาณาจักรอมตะในดินแดนนางฟ้า ความสำเร็จของคนขายเนื้อในฐานะราชานางฟ้ารบกวนธรรมชาติของแพนแวงเลี่ยนแวงและราชานางฟ้าในอาณาจักรนางฟ้าอื่นๆ พวกเขาได้เพิ่มพลังการต่อสู้ของอาณาจักรนางฟ้าเพิ่มเติมให้กับโดเมนนางฟ้าและรู้สึกตื่นเต้น หลังจากบุกทะลวงอาณาจักรราชานางฟ้าแล้ว คนขายเนื้อก็รีบไปที่ดินแดนปันวังและมาขอคำแนะนำจากฉินมู่ ขอท่านอาจารย์ช่วยชี้แนะทางข้างหน้าด้วย คนขายเนื้อคุกเข่าต่อหน้าคิงมูและพูดด้วยความเคารพ คิงมูซึ่งมองดูการแสดงของคนขายเนื้อในช่วงเวลานี้ เหยียดมือของเขาอย่างไม่แยแสชี้ไปในทิศทางของวันจีเอไห่และพูดว่า ทางของคุณอยู่ตรงนั้นเมื่อคุณสามารถไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลหวานเจีย เมื่อคุณก้าวเท้าบนดินแดนโบราณขั้นสูงสุดที่นั่น เมื่อคุณกลายเป็นอาณาจักรของจักรพรรดิเสมือนจักรพรรดิ อาร์ เอ็ม มากกว่า บทที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ราชาอมตะผู้ไม่มีที่สิ้นสุดและราชันอมตะจุติหกชาติ บุชเชอร์ผู้หยิ่งผยองที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในยุคที่จักรพรรดิเสียนออยู่ล่มสลาย หลังจากได้รับคำแนะนำจากฉินมู่เขาก็วิ่งไปที่ทะเลว่านเจียอย่างเด็ดเดี่ยว และเริ่มการเดินทางอันแสนสาหัสของตัวเอง นอกจากคนขายเนื้อแล้วอดีตคิงมูยังอยู่ที่ชายแดนของชายแดนและราชาทั้งเจ็ดของชายแดนอยู่ที่ปลายนิ้วของชายแดน และตอนนี้ความแข็งแกร่งก็อยู่บนจุดสูงสุดของแดนสวรรค์ที่แท้จริงแล้ว ด้วยโอกาสเพียงครั้งเดียวคุณจะสามารถบุกทะลวงดินแดนแห่งเทพนิยายที่แท้จริงและกลายเป็นราชาแห่งนางฟ้าได้ ในท้ายที่สุดเมื่อมาถึงยุคอมตะนี้ฉินมู่ก็ตระหนักได้อีกครั้งและแสดงความฝันแห่งความฝันอันเป็นนิรันดร์แสงแห่งจิตวิญญาณเข้ามาในวงจรว่ายน้ำในยุคอมตะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของถนนสายหลัก เขาจุติมาเป็นพันๆคนและแสดงตนออกมาในช่วงเวลาและพื้นที่อันไม่มีที่สิ้นสุดของยุคเซียนกู ครั้งหนึ่งฉันเคยพบกับมดทองคำที่มีพลังมหาศาลและความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ไม่มีใครเทียบได้คิงมูส่งต่อคัมภีร์อมตะเพื่อช่วยให้เขาไปถึงระดับที่สูงขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นรุ่นราชาแห่งนางฟ้า ฉันยังได้พบกับเพียเลสเฮเวนลี่พรายในยุคเซียนกูดินแดนแห่งเทพนิยายที่เกิดในทุ่งนางฟ้า เป็นผู้หญิงแปลกหน้าที่มีตาและรูม่านตาสองเท่า เมื่อคินมุกซิ่งมาถึงการโทรแบบสุ่มทำให้เป็นผู้เล่นที่ทรงพลัง ด้วยวิธีนี้ร่างกายที่แท้จริงของคินมูไม่ได้ปรากฏในทุ่งนางฟ้าแต่รอยเท้าของเขาได้แพร่กระจายไปทั่วศตวรรษโบราณ ทิ้งตำนานไว้นับไม่ถ้วนในโลก สำหรับดินแดนอมตะทั้งหมดยุคอมตะเป็นยุคที่สวยงามมากไม่เคยได้ยินเรื่องการอพยพจากต่างประเทศ ดินแดนอมตะทั้งหมดเงียบสงบและฟื้นฟูสถานะของจักรพรรดิหลิวเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ แน่นอนว่ามันน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าสำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในดินแดนอมตะ ในยุคที่มีอายุหลายศตวรรษนี้ราชาอมตะหลายองค์ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในดินแดนอมตะ สายลมดุจหยกบุรุษผู้กล้าหาญและกำยำมีจำนวนไม่สิ้นสุดผุดขึ้นมาจากปลายจุลภาคแม้ในเวลาไม่ถึงสิบล้านปีมุ่งไปข้างหน้าเหมือนต้นไผ่หัก และในที่สุดก็บรรลุถึงตำแหน่งราชานางฟ้าจำนวนไม่มีที่สิ้นสุดราชานางฟ้า ทหารนางฟ้าของวุกเกียงเซียนวางคือจักรพรรดิเบลชื่อวุกุลระฆังจักรพรรดิสั่นท้องฟ้าสั่นสะเทือนและการเคลื่อนไหวแบบโบราณและสมัยใหม่ สิ่งที่สิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะส่วนใหญ่ชื่นชอบก็คือ แม้ว่าราชาอมตะแห่งอูเซียนจะมีความแข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่ได้สูงเท่ากับราชาอมตะองค์อื่นๆ เขามักจะเทศนาในแท่นบูชาเพื่ออธิบายสวรรค์และโลกสำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในดินแดนอมตะ วันหนึ่งในการเทศนา ดับเบิลยู เซียนเซียนแวงได้ช่วยเหลือลูกสุนัขจรจัดตัวหนึ่งที่จวนจะตาย และเก็บมันไว้ข้างตัวเขาครั้งหนึ่งเคยมีผู้พูดในดินแดนเทพนิยาย หลังจากราชานางฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีเด็กอีกคนหนึ่งที่เหมือนกับราชานางฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากปลายยุคไมโคร มีเทพเจ้าคู่หนึ่งต่อสู้กันทั่วโลก และเฮงหยงก็อยู่ยงคงกระพัน พระภิกษุในอาณาจักรเดียวกันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย เขาไม่ได้ใช้เวทมนต์หรือเวทมนต์ใดๆด้วยซ้ำแต่ด้วยหมัดคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ทั้งหมดในโลกก็ถูกบดบังด้วยมัน เขามีความกล้ามากขึ้นเรื่อยๆและต่อสู้ไปจนถึงอาณาจักรนางฟ้าที่แท้จริง หมัดของเขาโบกมือและมีภูตผีกลับชาติมาเกิดจักรวาลโบราณหกแห่งแขวนอยู่ข้างๆเขาหยุดทางของเขาการแสดงที่ชัดเจนที่สุด ว่ากันว่าชายคนนี้ไม่อ่านอดีตไม่เคารพชีวิตหลังความตายเพียงแต่เชื่อว่าโลกอยู่ยงคงกระพัน เขาไม่เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด แต่เขาต้องการสร้างมันขึ้นมารวมถึงการกลับชาติมาเกิดเป็นและความตายของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลก ดังนั้นหลังจากที่ชายผู้นี้พิสูจน์ตำแหน่งของราชานางฟ้าแล้ว เขาก็ได้รับความเคารพจากสรรพสัตว์ทุกคนในทุ่งนางฟ้าในฐานะราชาสังสาหกทิศ ท่านพ่อจำนวนกษัตริย์อมตะในดินแดนอมตะนั้นไม่ได้อ่อนแอกว่าของต่างประเทศอีกต่อไป และยังแซงหน้าพวกเขาด้วยซ้ำ ครั้งนี้ถึงแม้ดินแดนแปลกใหม่จะกลับมาโจมตีอีกครั้ง เราก็ไม่มีอะไรต้องกลัว อัญญประกาศคู่ ในพระราชวังพันวังยูเย่หลิงหยุนกล่าวอย่างตื่นเต้นกับคินมู นับตั้งแต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างสองอาณาจักรเซียนยูได้สร้างราชานางฟ้าหลายองค์ติดต่อกัน ราชาแห่งสุสานหญิงมดสวรรค์ราชานางฟ้าที่ไม่มีวันสิ้นสุดในสถานที่ฝังศพโบราณ และราชานางฟ้าแห่งการเกิดใหม่ทั้งหก ในการเปรียบเทียบพลังการต่อสู้ของอาณาจักรราชานางฟ้า มันตกลงมาจากราชาสวรรค์สามองที่อยู่เบื้องหลังในคราวเดียว และจำนวนราชานางฟ้าก็มากกว่านั้นในต่างประเทศหนึ่งตัว เมื่อนับการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาไม่นานในการกลับไปหาเลี่ยเชิญซึ่งเป็นราชาแห่งนางฟ้า อาจกล่าวได้ว่าโดเมนอมตะในปัจจุบันมีภูมิหลังมากมาย และยิ่งกว่าสิ่งแปลกใหม่อีกด้วย อย่ามองโลกในแง่ดีแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเกินไป ดินแดนอมตะกำลังก้าวหน้าดินแดนต่างแดนก็เช่นกัน ในช่วงหลายปีที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีราชานางฟ้าเพียงเก้าองค์เท่านั้นที่เกิดในดินแดนนางฟ้า และดินแดนต่างประเทศนั้นไม่ดีเท่ากับปีเกิดของดินแดนนางฟ้า แต่จำนวนบรรพบุรุษในดินแดนนางฟ้านั้นเกินจำนวนดินแดนนางฟ้า ตอนนี้ดินแดนแปลกหน้าไม่ได้ถูกกักขังมาเป็นเวลานานแล้วยังไม่มีการคุกคามแม้แต่น้อย ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องมีปีศาจ บางทีผลลัพธ์สุดท้ายอาจเกินจินตนาการของคุณ คิงมูสัมผัสผมของเย่ลิงยุนและพูดอย่างใจเย็น นับตั้งแต่สิ้นสุดการต่อสู้ระหว่างทั้งสองอาณาจักร ดินแดนต่างด้าวทั้งหมดได้หายไป และไม่มีข่าวใดๆไหลออกมานอกจากนี้จักรพรรดิภูตแห่งความมืดก็ปรากฏตัวอีกครั้งในวันนั้น ฉินมู่ไม่เชื่ออย่างยิ่งว่าในระยะเวลาอันยาวนานนี้จะไม่มีดินแดนต่างประเทศการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย บางทีเมื่อดินแดนเอเลี่ยนโจมตีอีกครั้ง พลังการต่อสู้ของมันจะเกินกว่าจินตนาการของสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งหมด บทที่ สี่ร้อยสามสิบสอง วิญญาณฟีนิกซ์ทะลุทะลวงและกลายเป็นราชาแห่งนางฟ้า ปันหวังยอวี่พระราชวังของฉินมู่ วินโลที่เดิมหยั่งรากอยู่ในโลกของทุกสิ่ง การเกิดใหม่ของเนวาน่าได้เติบโตจากต้นวินโลอ่อนไปจนถึงต้นวินโลโบราณที่สูงตระหง่าน ลมหายใจอันแรงกล้าพลิ้วไหวในร่างกาย มีกลุ่มอากาศวุ่นวายร่วงหล่นลงมาจากกิ่งวินโล แปลกมาก ตอนนี้เลี่ยเชิญหลังจากเติบโตมามากกว่าครึ่งยุคสมัย ในที่สุดก็ได้ขึ้นสู่อาณาจักรราชานางฟ้าและกลายเป็นยักษ์ในอาณาจักรราชานางฟ้า สำหรับลิวเชิญเนื่องจากประสบการณ์และความเข้าใจอันลึกซึ้งของจักรพรรดิลิวในช่วงชีวิตของเขาจึงไม่มีแรงกดดันใดๆสำหรับเธอที่จะกลายเป็นราชาแห่งนางฟ้า ความยากลำบากที่แท้จริงคือการข้ามราชาแห่งนางฟ้าไปหาจักรพรรดิในอนาคต จักรพรรดิกึ่งอมตะทั้งสวรรค์และโลกไม่ได้เกิดมา สองสาม ปีนับตั้งแต่ปีอันไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนแรกความสำเร็จของจักรพรรดิหลิวในฐานะอาณาจักรกึ่งจักรวรรดินั้นยังคงขึ้นอยู่กับโอกาสและความอุตสาหะอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าตอนนี้เธอจะมีความทรงจำและความรู้สึกที่เป็นอมตะของราชวงศ์ในอดีตและราชวงศ์เสมือนซีอาน แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะบุกทะลวงผ่านราชวงศ์เสมือนเซียน ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ลิวเชินได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งเส้นทางที่เลือกไว้ก่อนหน้านี้ และใช้เส้นทางใหม่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากขึ้นสำหรับเธอที่จะฝ่าฟันฝ่าจักรพรรดิที่คาดหวังไว้ ไม่เพียงแต่ลิวเชินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเย่ลิงยุนด้วยแต่ยังรวมถึงคนขายเนื้อ ดับเบิลยู เอส เอช ไอ เย่แฟนด้วยและอื่นๆตั้งแต่ราชาแห่งนางฟ้าไปจนถึงจักรพรรดิกึ่งเซียนแม้แต่คินมูก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาได้มากเกินไปเพียงเพื่อมองตัวเองว่าเคมีและโอกาส ท่านอธิปไตยตอนนี้ฉันได้ทะลวงผ่านอาณาจักรราชานางฟ้าแล้วดังนั้นฉันก็จากไป ลิวเชินผู้คว้าชัยชนะในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าคินมูและย่อหน้าดังกล่าวกล่าวว่า วันนี้เธอได้กลับสู่อาณาจักรราชาแห่งนางฟ้าแล้วและร่างกายก็สามารถปรากฏเป็นมนุษย์ได้ไม่ใช่แสงและเงาในอดีตอีกต่อไป โชคดีที่การเกิดใหม่ของทั้งสองโลกนั้นเป็นการตระหนักรู้และการสร้างสรรค์ที่หาได้ยากสำหรับคุณตราบใดที่หอวู่ตงเป็นที่รู้จักการกลับไปสู่อาณาจักรของจักรพรรดิเสมือนจักรพรรดิก็ไม่ใช่เรื่องยาก ในอนาคตฉันมีความมั่นใจในระดับหนึ่งในการแอบมองเข้าไปในอาณาจักรของจักรพรรดินางฟ้า คินมูพยักหน้าและเห็นด้วยหลังจากที่ลิวเชิญกล่าวคำอำลากับคินมูแล้วเย่ลิงยุนก็มาหาคินมูข้างๆเขายื่นแขนหยกคู่หนึ่งแนบชิดกอดคอของคินมูจากด้านหลังแล้วยิ้มและยิ้มอยู่ข้างหลังเขา พวกเขาอายุเท่าไหร่แล้วและพวกเขาก็ยังไร้สาระ คินมูแซงทำเป็นเยาะเย้ยตั้งแต่แรกเริ่มของโลกนิซี่คนนี้หมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากตอนนี้เธอไม่รู้จักมาหลายล้านปีแล้วเย่ลิงยุนได้เติบโตขึ้นและไม่ใช่โลกใบเล็กอีกต่อไปแต่เธอต้องพึ่งพาคินมูและไม่มีวี่แววของความอ่อนแอเลย พวกมันไม่ใหญ่และถึงจะใหญ่คุณก็ยังเป็นพ่อของฉัน เย่ลิงยุนนอนอยู่ข้างหลังคินมูและเยาะเย้ยคุณนิซอคินมูส่ายหัวและยิ้มอย่างขมขื่นแต่ไม่สนใจเย่ลิงยุนอีกต่อไปโดยปล่อยให้เธอนอนหงาย พ่อครับเมื่อไหร่จะบอกว่าเราจะกลับไปหาน้องสาวผมได้อีกครั้ง เย่ลิงยุนถามอย่างกังวลเล็กน้อย นับตั้งแต่ที่คิงมูแสดงให้เธอเห็นทุกฉากที่เขาเห็นในวันนั้นนิซี่มักจะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของจักรพรรดิมาโดยตลอดและต้องการกลับไปก่อนหน้านี้เพื่อช่วยจักรพรรดิ ยุคเซียนกูจะใช้เวลาไม่นานและยุคถัดไปก็จะมาถึง เมื่อบุคคลที่ฉันเลือกชำระความมืดและตัดจักรพรรดิอมตะแห่งความมืดออกไป การปิดล้อมของจักรพรรดินั้นไม่สามารถแตกหักได้ตามธรรมชาติ เมื่อถึงเวลานั้นพ่อก็จะสามารถพาคุณกลับกับคุณได้ คิงมูตบมือเล็กๆของเย่ลิงยุนและปลอบโยน เย่หลิงหยุนนอนเงียบๆบนหลังของฉินมู่รู้สึกถึงอุณหภูมิที่ออกมาจากร่างกายของเขา และคงอยู่อย่างเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งเพลิดเพลินกับความเงียบสงบและความเงียบสงบที่หาได้ยากนี้ บูม หลังจากความสงบในช่วงเวลาสั้นๆ พลังอมตะอันงดงามตระการตาก็เพิ่มขึ้นจากส่วนลึกของพระราชวัง และเสียงนกฟีนิกซ์ดังขึ้น หลังจากนั้นปีศาจฟีนิกซ์ตัวจริงที่จมอยู่ในไฟก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและเข้าสู่ท้องฟ้าเหนือจิวเซียว พลังงานไฟอันงดงามย้อมท้องฟ้าเบื้องบนด้วยสีแดง ในที่สุดพี่สาวหัวเง่อก็ทะลุทะลวงไปได้ เมื่อเห็นฉากนี้เย่หลิงหยุนก็อุทานและกระโดดลงจากหลังของฉินมู่ มุมปากของเขาทำให้เกิดรัศมีตื้นๆและพูดกับคิงมูอย่างตื่นเต้น ในที่สุดก็แตก คิงมูมองไปที่เงาปีศาจของนกฟีนิกซ์ตัวจริงที่บินอยู่เหนือจิวเซียวดวงตาของเขาผ่อนคลายเล็กน้อยและหัวใจของเขาก็โล่งใจ พูดอย่างเคร่งครัดแม้ว่าลิ่งฮัวเงอร์จะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่ติดตามคิงมูแต่พรสวรรค์ของเธอนั้นแย่กว่าของเย่ลิงยุนและเยฟานแฟนอย่างแน่นอน ดังนั้นหลังจากที่เย่หลิงหยุนอู่เย่เย่ฟานและคนอื่นๆบุกทะลวงอาณาจักรราชานางฟ้าอย่างต่อเนื่อง เด็กๆของหลิงฮวงก็ยังคงอยู่บนจุดสูงสุดของดินแดนนางฟ้าที่แท้จริง อย่างไรก็ตามแม้ว่าพรสวรรค์ของเธอจะแย่กว่าของเย่ลิงยุนและคนอื่นๆเล็กน้อยแต่ภายใต้การฝึกฝนของคิงมูแม้เมื่อเปรียบเทียบกับเทียนเจี้ยวระดับบนสุดของเซียนยูก็ไม่น้อยเลย หลังจากที่เย่หลิงหยุนบุกทะลวงอาณาจักรเทพยดา และมีประสบการณ์สะสมและฝึกฝนมาเกือบล้านปี ในที่สุดหลิงหวงเอ๋อก็ทะลุทะลวงอาณาจักรนางฟ้าที่แท้จริงและกลายเป็นราชานางฟ้า ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้คิงมูประหลาดใจมากที่สุดก็คือลูกๆของลิ่งฮวงได้รับการรับรองจากทองคำลัทธิเต๋าที่รุนแรงและทองคำสีแดงเลือดฟีนิกซ์แม้ว่าพวกเขาจะบุกทะลวงไปสู่ดินแดนแห่งเทพนิยายที่แท้จริงไปตลอดทาง แต่ร่างกายยังคงรักษาลักษณะบางอย่างของทองนางฟ้าไว้ สำหรับนางฟ้าฟีนิกซ์คุณสมบัติทองของนางฟ้าเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้ช่วยเท่านั้น แต่เธอยังฝ่าฟันอุปสรรคของอาณาจักรที่สูงกว่าอีกด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากทะลวงผ่านอาณาจักรราชานางฟ้า ลักษณะทองของนางฟ้าเหล่านี้ก็ถูกหลอมละลายไปจนหมด ฟีนิกซ์วิญญาณในปัจจุบันได้จางหายไปร่างของนางฟ้าสีทองไปหมดแล้ว มีเนื้อและร่างวิญญาณที่แท้จริง และได้กลายร่างเป็นนางฟ้าฟีนิกซ์ตัวจริง บทที่ สี่ร้อยสามสิบสาม สิ่งประดิษฐ์โบราณที่มีต้นกำเนิดจากต่างประเทศ จากเลือดฟีนิกซ์และทองคำสีแดงไปจนถึงฟีนิกซ์ที่แท้จริง นี่คือการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการในระดับชีวิต ซึ่งหมายความว่าหลิงหวงเอ๋อได้กำจัดร่างทองของนางฟ้าออกไปแล้วนับจากนี้เป็นต้นไป และมีประโยชน์อย่างมากสำหรับการฝึกฝนของเธอ เคารพ หลังจากทะลวงผ่านอาณาจักรราชาอมตะ หลิงฮวงเกอ ผู้โจมตีเสื้อแดงแทบรอไม่ไหวที่จะมาหาคิงมูใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุข ทำได้ดี ฉินมู่ยกฝ่ามือขึ้นแตะหัวเล็กๆของหลิงหวงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม คุณสมบัติของหวนเจ้อนั้นน่าเบื่อและพวกเขาก็ไม่ได้ดีเท่าพี่สาวของพวกเขา มันใช้เวลานานมากในการบุกทะลวงอาณาจักรนางฟ้าและทำให้เขาหัวเราะ ลิ่งหวนเจ้อยิ้มอย่างเขินอาย คุณไม่จำเป็นต้องหยิ่งผยองในยุคนี้หลายปีที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะมีคนกี่คนที่สามารถบรรลุตำแหน่งราชานางฟ้าได้ คิงมูส่ายหัวและยิ้ม พี่สาวคุณสามารถทะลวงผ่านอาณาจักรราชานางฟ้าได้ พ่อเขามีความสุขเขาจะไม่ไม่พอใจ เย่หลิงหยุนกระโดดขึ้นและกอดแขนของหลิงฮวง พร้อมยิ้มแย้ม เมื่อมองไปที่หลิงฮวงเอ๋อและเย่หลิงหยุนที่อยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏบนปากของฉินมู่ และทุกอย่างก็พัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฝังจักรพรรดิสวรรค์รอก่อนใช้เวลาไม่นานเมื่อความเคารพต่อคนรุ่นต่อๆไปกลับคืนมานี่คือเวลาที่จะปลิดชีวิตคุณ ดินแดนแห่งแดนสวรรค์เจริญรุ่งเรืองและเจริญรุ่งเรือง ในขณะที่ดินแดนต่างแดนได้รับการเปลี่ยนแปลงจนสั่นสะเทือนโลกหลังจากผ่านไปครึ่งศตวรรษแห่งความเงียบงัน บนดินแดนอันไร้ขอบเขตที่หลอกหลอนลมหายใจอันมืดมิด สิ่งมีชีวิตแปลกหน้าที่ทรงพลัง ลมหายใจไม่มีที่สิ้นสุดอากาศเต็มไปด้วยความตั้งใจในการต่อสู้ที่คลั่งไคล้อย่างยิ่ง ในส่วนที่ลึกที่สุดของดินแดนต่างแดนมีวัดที่สวยงามเกือบยี่สิบแห่งไม่มีที่สิ้นสุดและงดงามตระการตาซึ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าและทำให้จิตใจของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดตกตะลึง นี่คือวัดที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์ที่แปลกใหม่ เดิมทีมีเพียงสิบสองวัดแต่หลังจากช่วงเวลาสั้นๆครึ่งยุคมันก็ใกล้จะมากกว่ายี่สิบแล้ว ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งของดินแดนอมตะจะเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่พลังการต่อสู้ของดินแดนต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน และการเพิ่มขึ้นนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าและเร็วกว่าดินแดนอมตะอีกด้วย ในวัดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่ยืนอยู่ท่ามกลางวัดทั้งหมด บรรพบุรุษชาวต่างชาติเกือบยี่สิบคนรวมตัวกันและกำลังวางแผนบางอย่างอย่างเงียบๆ นี่คือห้องโถงใหญ่ด้านหนึ่งมีบรรพบุรุษธรรมะใหญ่ๆกว่ายี่สิบองค์ยืนประจันหน้ากันวุ่นวายวุ่นวาย ฉันมีพลังการต่อสู้เพียงพอจากมุมมองของฉันฉันสามารถเริ่มข้อพิพาทได้อีกครั้งและเริ่มสงครามกับดินแดนนางฟ้านั้น ฉันจะล้างความอับอายก่อนหน้านี้ออกไป ยึดครองทุ่งนางฟ้าทั้งหมดและเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ล่าสัตว์ของเรา อัญญประกาศคู่ อยู่ทัวหวางซูเสียงคำรามดังลั่นเสียงดังก้องทั่วทั้งห้องโถงสั่นไหว ใช่ ฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของยูทูโอดาวอาณาจักรของฉันแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ไม่ใช่ว่าดินแดนอมตะจะสามารถโต้แย้งได้ ตอนนี้เป็นไปได้ที่จะเริ่มสงครามและเลิกกิจการกับดินแดนอมตะนั้นแล้ว หลังจากยูทูโอซูมีสุนทรพจน์ของแวงซูจิงหลายครั้งติดต่อกันเสียงคำรามอันโกรธแค้นกำลังจะพังทลายทั่วทั้งห้องโถง การต่อสู้สองอาณาจักรสุดท้ายพ่ายแพ้ สำหรับบรรพบุรุษชาวต่างชาติเหล่านี้ มันเป็นความอัปยศอดสูที่ไม่อาจบรรยายได้ เดิมทีในสายตาของพวกเขามันเป็นเพียงสงครามที่ย่อยยับและเป็นไปไม่ได้ที่จะพ่ายแพ้เลย โดยไม่คาดคิดมันจบลงในสถานการณ์ที่ถูกทิ้งร้าง ความอัปยศเช่นนี้ทำให้พวกเขาไม่อาจลืมเลือนได้เป็นเวลานาน และเพียงต้องการโจมตีกลับไปยังดินแดนอมตะในครั้งแรกเท่านั้น เพื่อล้างความอับอายจากความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุด ตอนนี้พวกเขาดูเหมือนจะมีความมั่นใจที่จะทำเช่นนั้น มีอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์มากกว่า ยี่สิบ แห่ง เกือบสองเท่าของจำนวนราชานางฟ้าในดินแดนนางฟ้า ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรหากทั้งสองโลกต่อสู้กันอีกครั้ง ฝ่ายต่างประเทศก็ไม่มีเหตุผลที่จะพ่ายแพ้ อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษชาวต่างชาติที่หลงไหล หวังซานอันหลานซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง ค่อยๆส่ายหัวแล้วพูดว่า คุณไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดในการโจมตีตอนนี้ เราต้องรอและอดทน ฉันยังต้องอดทนอีกเหรอด้วยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของฉันในปัจจุบัน ไม่มีปัญหาในการบดขยี้อาณาจักรนางฟ้านั้น ทำไมฉันถึงต้องอดทนมากกว่านี้ล่ะ บรรพบุรุษของกษัตริย์ที่แปลกใหม่อดไม่ได้ที่จะพูด ทุกคนแม้ว่าความแข็งแกร่งของโลกของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่คุณรู้ไหมว่าความแข็งแกร่งของดินแดนอมตะก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันตั้งแต่ครึ่งศตวรรษนี้ จากข้อมูลของผู้คนที่ซ่อนเร้นของเราในเซียนยู่จำนวนราชานางฟ้าที่เกิดในเซียนยู่นั้นมีอย่างน้อยห้าหรือหกคนนับตั้งแต่ครึ่งศตวรรษนี้ การเปรียบเทียบพลังการต่อสู้ของดินแดนอมตะของเรายังไม่ก่อให้เกิดแนวโน้มที่แตกหักอย่างสมบูรณ์ อัญญประกาศคู่ อันหลานพูดช้าๆโดยเปิดเผยข่าวที่ทำให้บรรพบุรุษทุกคนรู้สึกเหลือเชื่อ เป็นไปได้ยังไง พลังการต่อสู้ในโลกของเราเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างสมบูรณ์เนื่องจากการตรัสรู้ของผู้ใหญ่ ทำไมเซียนยูถึงต้องพึ่งพามัน ราชาแดงซึ่งเป็นบรรพบุรุษต่างชาติในสมัยโบราณก็ตกตะลึงและไม่กล้าวางช่อง อย่าลืมปรากฏตัวต่อหน้าประตูจักรพรรดิอมตะของดินแดนอมตะในวันนั้น โดยตัดศีรษะดวงวิญญาณของจักรพรรดิหอยู่หยู พลังเหนือธรรมชาติของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าผู้ใหญ่ แม้ว่าผู้ใหญ่จะบอกว่าเขายิงเราไม่ได้ แต่เช่นเดียวกับผู้ใหญ่การสั่งให้ราชานางฟ้าสองสามองออกมาก็ไม่ใช่เรื่องยาก อันลานพูดช้าๆ เขาเหยียดมือออกอย่างช้าๆในความว่างเปล่าตรงหน้ามีช่องว่างปรากฏขึ้นตามมาด้วยพลังแห่งความมืดอันแข็งแกร่ง หลังจากรอยแตกในพื้นที่มีพื้นที่เล็กๆที่วุ่นวายซึ่งมีแท่นบูชาที่แปลกตาตั้งอยู่ และบนแท่นบูชามีกล่องไม้ที่มีกลิ่นอายบรรยากาศเงื้องาโบราณประดิษฐานอยู่ ลมหายใจอันมืดมิดยังคงอยู่ข้างกล่องไม้นี้ ลึกลับและไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งมีชีวิตที่แปลกใหม่ณจุดสุดยอดของอาณาจักรอมตะกำลังนั่งอยู่ข้างกล่องไม้ในขณะนี้ ลมหายใจอันมืดมนอันทรงพลังในร่างกายนั้นกว้างใหญ่และทรงพลัง และดูเหมือนว่ามันสามารถทะลุผ่านแดนสวรรค์ที่แท้จริงได้ทันทีและกลายเป็นบรรพบุรุษที่แปลกใหม่คนใหม่ คุณมีเครื่องมือนี้ที่สามารถกำหนดต้นกำเนิดของเพื่อนลัทธิเต๋าของแวงซูจิงได้อย่างต่อเนื่องและใช้เวลาเพียงเล็กน้อยมันจะคุ้มค่าอะไร อย่างมากที่สุดจนถึงสิ้นยุคนี้เมื่อพลังการต่อสู้ของโลกของเราถึงจุดสูงสุด ถึงเวลาที่ดินแดนนางฟ้าถูกทำลาย อัญญประกาศคู่ แอนแลนแวงซูมองไปที่กล่องไม้ที่ประดิษฐานอยู่บนแท่นบูชาและดวงตาของเขาก็กระตือรือร้น กล่องไม้นี้เป็นรากฐานขององค์การสร้างบรรพบุรุษของต่างประเทศนับไม่ถ้วนและยังเป็นรากฐานของบรรพบุรุษของต่างประเทศอีกด้วย บทที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ การดำรงอยู่อันลึกลับเป็นผู้นำวิหารโบราณ กล่องไม้นี้มีมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการเปิดดินแดนแปลกใหม่ บรรพบุรุษต่างชาติโบราณเช่นแอนแลนยูตูโอล้วนถูกหล่อหลอมด้วยพลังในกล่องไม้นี้ อาจกล่าวได้ว่าเหตุผลที่ว่าทำไมดินแดนต่างด้าวทั้งหมดจึงสามารถพัฒนาได้ขนาดนี้ก็คือการประท้วงกับห้องเซียนหอยู่โดยไม่ล้มลง และแม้กระทั่งครอบครองรากเหง้าของข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากการมีอยู่ของกล่องไม้นี้ กล่องไม้นี้เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ต้นกำเนิดและธรรมชาติที่แปลกใหม่ เดิมทีกล่องไม้นี้ทุกๆ สองสาม ยุคความแข็งแกร่งที่สะสมมาสามารถสร้างบรรพบุรุษต่างชาติได้ แต่ตอนนี้ในการต่อสู้ของทั้งสองอาณาจักร หลังจากการพ่ายแพ้ของฝ่ายต่างประเทศ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวางมาถึงต่างประเทศโดยได้สัมผัสกล่องไม้นี้เป็นการส่วนตัว พลังความมืดที่บรรจุอยู่ในกล่องไม้นี้ในเวลาเพียงครึ่งยุคก็มีรูปร่างและแปลงร่างเป็นกษัตริย์เจ็ดหรือแปดองค์ การดำรงอยู่ของอาณาจักรบรรพบุรุษ บูม เมื่อบรรพบุรุษต่างชาติเหล่านี้คุยกันถึงวิธีทำลายอาณาจักรนางฟ้า กล่องไม้ที่ประดิษฐานอยู่ในโลกใบเล็กที่วุ่นวายนี้ก็มีคลื่นความมืดอันงดงามออกมา สิ่งมีชีวิตอมตะที่แปลกใหม่ซึ่งนั่งไขว่ห้างอยู่หน้ากล่องไม้ถูกกลืนกินด้วยลมหายใจอันมืดมิดนี้ ในภวังค์ดูเหมือนว่าจะมีการดำรงอยู่สูงสุด ตื่นขึ้น ความเป็นอมตะที่แปลกใหม่นั่งอยู่หน้ากล่องไม้ที่เน่าเปื่อย ความแข็งแกร่งและขอบเขตขององค์การพัฒนาอย่างรวดเร็ว ได้ข้ามกำแพงระหว่างความเป็นอมตะและบรรพบุรุษของราชาอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นบรรพบุรุษของราชาที่แปลกใหม่คนใหม่ และในขณะที่บรรพบุรุษต่างชาติรายใหม่นี้ยังคงดูดซับพลังแห่งความมืดที่เล็ดลอดออกมาจากกล่องไม้ที่เน่าเปื่อย ลมหายใจอันมืดมิดหนาทึบก็ลอยออกมาจากกล่องไม้ที่เน่าเปื่อยและกลายเป็นความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ร่างนั้นถูกปกคลุม ตัวเลขนี้ไม่สูงและมีรูปร่างงอนแง่นเล็กน้อย แต่บรรพบุรุษชาวต่างชาติที่อยู่ที่นี่หลังจากเห็นตัวเลขนี้ กลับก้มศีรษะเพื่อแสดงความเคารพ เตรียมของยังไงบ้าง เงาดำที่อ่อนแอนี้ควบแน่นบนกล่องไม้เน่าๆเปิดปากของเขาและเสียงของเขาก็เงอะงะและแก่เล็กน้อย เมื่อมองย้อนกลับไปที่พระเจ้าตอนนี้เรามีนักสู้ของบรรพบุรุษทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนในอาณาจักรบรรพบุรุษตราบใดที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นระยะเวลาหลายปี พลังการต่อสู้ก็สามารถแทนที่ด้านข้างของสนามนางฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ ในเวลานั้นมันจะสามารถโจมตีดินแดนนางฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ โดยครอบครองดินแดนนางฟ้าทั้งหมด อัญญประกาศคู่ หวังจวนกล่าวด้วยความเคารพ ไอเร็วเข้าผู้ใหญ่ไม่พอใจนิดหน่อยแล้วในยุคนี้คุณต้องทำสงครามเพื่อโค่นล้มแดนสวรรค์ทั้งหมด ร่างของริกบนกล่องไม้เน่าๆไอออกมา ใช่เรากำลังเตรียมการสำหรับการสิ้นสุดของยุคนี้และโจมตีดินแดนนางฟ้า อันลันพูดด้วยความตกใจแต่ยังคงพูดเช่นนั้น ตามความเร็วการพัฒนาในปัจจุบันของคุณ ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะครอบครองสนามนางฟ้าในปีสุดท้ายของยุคนี้ ท้ายที่สุดแล้วคุณภาพของราชานางฟ้าในสนามนางฟ้านั้น แต่มันสูงกว่าของคุณมาก เงาดำบนกล่องไม้เน่าๆพูดเบาๆ นี่คือสิ่งมีชีวิตอมตะในโลกของเราที่สามารถเลื่อนขั้นเป็นหวังซูจิงได้ และมีไม่มาก อันหลานพูดครู่หนึ่งแต่ก็พูดอย่างทำอะไรไม่ถูก แม้ว่ากล่องไม้ที่เน่าเปื่อยนี้สามารถกำหนดรูปแบบการดำรงอยู่ของอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์ต่างประเทศได้ แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกันหากคุณต้องการใช้กล่องไม้เน่าๆนี้เพื่อส่งเสริมการดำรงอยู่ของอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์ คุณจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะที่ทรงพลัง แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับรุ่นน้องรุ่นแรกในโลกที่แปลกใหม่นั้น แต่ฮีเทียนลู่ก็ไม่แตกต่างเกินไป มิฉะนั้นความแข็งแกร่งของกล่องไม้ที่เน่าเปื่อยนี้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถสร้างการดำรงอยู่ของอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์ได้ในอากาศบางเบา หากไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวฉันกลัวว่าตอนนี้มีจำนวนแวงซูจิงในดินแดนต่างดาวทั้งหมดอยู่และฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนและดินแดนนางฟ้าก็พินาศไปแล้ว ฉันรู้สถานการณ์ในโลกของคุณโดยธรรมชาติ เงาบนกล่องไม้เน่าๆพูดช้าๆ ฉันมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อช่วยคุณแก้ปัญหานี้ เงาดำไม่พูดอะไรเหยียดมือของเขาที่ห่อหุ้มอยู่ในความมืดมิด และเชื่อมโยงผนึกธรรมะหลายอันในพื้นที่นั้น พลังแห่งความมืดแผ่ซ่านไปทั่วในยมโลกพอเท่าอวกาศถูกเปิดขึ้น พอเท่าแห่งอวกาศไหลเวียนอยู่ในความมืดมิดของเชนัวและโลกที่เชื่อมต่อกันหลังจากนั้นทำให้บรรพบุรุษทุกคนสั่นสะท้าน มันเป็นมหาสมุทรสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุด คลื่นพัดโลกจมและโลกลอยมันเป็นทะเลของอาณาจักรทั้งหมดที่เปลี่ยนการสนทนาของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ในขณะนี้เหนือทะเลหวานเจียวัดโบราณหลายแห่งเช่นประภาคารกำลังจมและลอยอยู่เหนือมันและไม่ว่าคลื่นสีดำจะรุนแรงแค่ไหนก็ยากที่จะกัดกร่อน เข้าร่วมวัดโบราณ อันหลานมองไปที่พระราชวังโบราณที่ลอยอยู่เหนือทะเลว่านเจียและเสียงของเขาก็เคร่งขรึม ในขณะที่แวงซูจิงในสมัยโบราณดำรงอยู่แอนแลนด์ก็ข้ามทะเลวันเจียตามธรรมชาติแต่อันตรายที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหนือทะเลวันเจียทำให้เขาต้องล่าถอยไปครึ่งทางของทะเล การเชื่อมต่อกับวัดโบราณนี้เป็นหนึ่งในอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดที่เขาพบเหนือทะเลว่านเจีย เขาเห็นการดำรงอยู่ของอาณาจักรราชาแห่งนางฟ้ามากกว่าหนึ่งครั้ง สูญหายไปในส่วนลึกของทะเลหว่านเจีย และสูญเสียจิตวิญญาณของเขาภายใต้การกัดเซาะของพลังของวัดโบราณแห่งนี้ เหลือเพียงเนื้อหนังที่เหมือนกับคนตายเดินได้ อันหลานเคยเห็นวัดโบราณแห่งนี้หลายครั้ง แต่พวกเขาก็หลีกเลี่ยงมันไปไกล มิฉะนั้นแม้ว่าเขาอาจจะไม่รอดและเขาจะถูกกลืนโดยวิหารโบราณอันลึกลับแห่งนี้ โดยไม่คาดคิดในดินแดนต่างประเทศวันนี้ ฉันเห็นการดำรงอยู่ของแวงซูจิงเหล่านี้อีกครั้งและพวกเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของพระราชวังโบราณ